สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี กับดาวโจนส์เช้านะคะ สิบหก กับ สิบเจ็ด ธันวาคม หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับดาวโจนส์ วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สาม กับ เจ็ด สี่ กับ หก นะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามหก สามเจ็ด สามเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า หนึ่งสามหก สี่หกศูนย์ เก้าหนึ่งสาม สองสี่หก นะคะ จับคู่ก็ สามหกหกสาม สามสี่สี่สาม สามเจ็ดเจ็ดสาม หกเจ็ดเจ็ดหก สี่เจ็ดเจ็ดสี่ เนาะ หรือจะซื้อ สามหกศูนย์ ก็ได้เด้อ สี่เจ็ดหนึ่ง ง่ายๆสั้นๆเนาะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ หนึ่งกับห้า สองกับสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า นะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เนาะ สองห้าหนึ่ง หนึ่งสี่สอง สองสี่หก สองห้าสี่ นะ จับคู่ก็ สองหนึ่งหนึ่งสอง สองห้าห้าสอง สี่ห้าห้าสี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ นี่ จับทั้งสองทางแนวทางนี่ซื้อเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นมามันอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างเด้อ อย่าว่ากันเนาะ เป็นแทบทุกอาจารย์ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ